สำหรับคลิปนี้นะครับ ชื่อว่า Why do I use Long pimples Backhand Table Tennis โดยคุณปิงปองนะครับผม ไม้ที่ผมนำมาใช้วันนี้นะครับ ยังไม่ได้ลอง feel นะครับ เป็นไม้ไผ่มณี ยางด้านแบ็คแฮนด์เป็น สามแปดแปด บี สอง นะครับ สีฟ้า ส่วนยางด้านโฟร์แฮนด์เพิ่งติดไปเมื่อกี้ ดี เอ็น เอ M Future นะครับผม ส่วนไม้ที่สองที่ใช้แข่งประจำแล้วก็ออกรายการประจำก็คือ โอชารอฟ ดิกนิก ศูนย์เก้า สี่ กับ อาแปะหวงสีดำนะครับ ก่อนอื่นผมจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้ยางเม็ดด้านแบ็คแฮนด์ของผมนะครับว่าทำไมต้องใช้และใช้เพื่ออะไรนะครับ ก่อนอื่นเล่าให้ฟังก่อนว่า ผมเคยตียางเรียบมาก่อนนะครับ และเวลาตียางเรียบเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนก็คือเรื่องความเร็วแล้วก็ footwork นะครับผม และก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ไม่ถนัดแบ็คแฮนด์หรือกันด้านแบ็คแฮนด์ที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับ ผมสามารถแบ็คแฮนด์ basic แล้วก็แบ็คแฮนด์ topspin ได้ แต่โฟร์แฮนด์อาจจะไม่ดีเท่าแบ็คแฮนด์ด้วยซ้ำในบางครั้ง แต่ที่เลือกเล่นยางเม็ดยาวด้านแบ็คแฮนด์ก็เพื่อสร้างโอกาสในเกมในการวางลูกที่ spin จะจัดหนักมากๆ หรือ no spin แล้วก็เป็นการรับลูกเสิร์ฟที่ยากในการอ่านสปิน ก็จะวางด้วยเม็ดยาวด้านแบ็คไปพอข้าม เพื่อให้คู่ต่อสู้สับสนในการเล่นอาจจะหลงสปินยกลูกเบามาให้เราเล่น หรือยกติดเน็ตนะครับ ทั้งนี้เพื่อการสร้างโอกาสในการบุก แต่มีข้อเสียไหมก็มีนะครับ ก็คือแบ็คแฮนด์ไม่ได้จบเต็มวงรวบเต็มวงเหมือนเดิม เพราะว่าต้องวางด้านเม็ดไว้ และเม็ดก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติในการตีแบบยางเรียบที่ตัวเองบุกได้ แต่ข้อเสียตรงนี้ก็จะมีข้อดีในการรับลูกเสิร์ฟแล้วก็การ control ลูกที่หลากหลายครับ เพื่อสร้างโอกาสด้วยโฟร์แฮนด์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าการรับที่ดีที่สุดก็ไม่ใช่การรับหรือการตัดอย่างเดียว แต่คือการบุกสวนกลับเพื่อสร้างโอกาสในการเล่น NoomChristianPingpong Why do I use Long pimples ขอบคุณครับ